รีวิว BMW X7 สุดยอดยนตรกรรมระดับเรือธงที่ผสานพลัง ความหรูหราและความสบายอย่างไร้ที่ติ BMW X7 คือรถยนต์ SUV ระดับเรือธงที่บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ทั้งในด้านขนาด ดีไซน์ประสิทธิภาพ และความประณีตในทุกมุมมองเป็นรถที่สะท้อนตัวตนของผู้ขับที่ต้องการทั้งความภูมิฐานและความเร้าใจในการขับขี่ ภายในรีวิวนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเสน่ห์ที่ทำให้ X7 กลายเป็นหนึ่งใน SUV ที่น่าหลงใหลที่สุดในตลาดปัจจุบัน เมื่อได้เห็น BMW X7 ครั้งแรกสิ่งแรกที่กระทบสายตาคือรูปลักษณ์อันสง่างามและทรงพลัง กระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่สัญลักษณ์ของ BMW ยุคใหม่ทำให้ตัวรถดูโดดเด่นตั้งแต่ระยะไกล ไฟหน้าแบบ LED หรือในรุ่นสูงสุดเป็น laser light ให้ลุคหรูหราและล้ำสมัยเส้นสัดส่วนตัวรถถูกออกแบบให้มีความสมดุลระหว่างความแข็งแรงและความพลิ้วไหว บ่งบอกถึงความคล่องตัวแม้มีตัวถังขนาดใหญ่ ล้ออลอยขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและช่วยเติมเต็มภาพลักษณ์ความเป็นรถระดับพรีเมียมได้อย่างยอดเยี่ยม ก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราที่แท้จริง เบาะหนังคุณภาพสูงการตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียมเช่นไม้แท้อลูมิเนียมหรือคริสตัลทำให้ทุกพื้นที่เต็มไปด้วยความประณีตในทุกอณู ห้องโดยสารมีขนาดกว้างขวางรองรับได้ถึง 6-7 ที่นั่งพร้อมพื้นที่วางขากว้าง และการจัดวางที่นั่งที่สะดวกสบาย แม้ผู้โดยสารแถวที่ 3 ก็ยังนั่งได้อย่างไม่อึดอัด ซึ่งถือเป็นจุดเด่นที่ SUV ขนาดใหญ่บางรุ่นยังทำได้ไม่ดีเท่า เทคโนโลยีภายในก็ถือเป็นไฮไลท์สำคัญของ BMW X7 หน้าจอคู่ขนาดใหญ่รองรับระบบปฏิบัติการ BMW iDrive รุ่นใหม่ทำให้การควบคุมฟังก์ชันต่างๆ เป็นเรื่องง่ายทั้งระบบนำทางการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนหรือการปรับโหมดการขับขี่นอกจากนี้ยังมีระบบสั่งงานด้วยท่าทางและเสียง เพิ่มความสะดวกและสร้างประสบการณ์การใช้งานที่ทันสมัยกว่าที่เคย ระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Harman Kardon หรือ Bowers & Wilkins ในรุ่นสูง เติมเต็มความบันเทิงระดับโฮมเธียเตอร์ภายในรถได้อย่างเพลิดเพลิน ด้านสมรรถนะ BMW X7 มาพร้อมเครื่องยนต์หลายตัวเลือก ตั้งแต่แบบ 6 สูบไปจนถึง 8 สูบเทอร์โบที่ให้พลังมหาศาลการเร่งแซงเป็นไปอย่างมั่นใจและราบรื่น การควบคุมพวงมาลัยมีความแม่นยำตามสไตล์ BMW ระบบกันสะเทือนแบบถุงลมปรับระดับได้ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและเสถียร แม้บนพื้นผิวขรุขระก็ยังซับแรงกระแทกได้ดี ทำให้การเดินทางไกลด้วย X7 เป็นประสบการณ์ที่สบายและหรูหราอย่างแท้จริง ความปลอดภัยเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของ BMW X7 รถคันนี้อัดแน่นไปด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบตรวจจับมุมอับสายตาทุกระบบทำงานอย่างลื่นไหลเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ขับและผู้โดยสารในทุกสถานการณ์ สรุปได้ว่า BMW X7 เป็นรถที่ไม่เพียงแต่โดดเด่นในเรื่องรูปลักษณ์และความหรูหราเท่านั้น แต่ยังให้ประสบการณ์การขับขี่ที่ยอดเยี่ยมจนยากจะหารถรุ่นอื่นมาเทียบได้ ไม่ว่าคุณจะต้องการรถสำหรับใช้งานครอบครัว การเดินทางไกลเชิงท่องเที่ยวหรือการแสดงตัวตนในเชิงธุรกิจ X7 ก็เป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์อย่างลงตัว ด้วยเสน่ห์รอบด้านที่ครบเครื่องเช่นนี้ จึงไม่น่าแปลกใจที่ BMW X7 ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งใน SUV ที่น่าหลงใหลและน่าเป็นเจ้าของที่สุดแห่งยุคนี้